ความสูญเสียในเหตุการณ์ 10 เมษายน 2553 เป็นจุดเริ่มต้นของความสูญเสียครั้งใหญ่ วาทกรรมผู้ก่อการร้ายกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้ และยิ่งเข้มข้นในช่วงก่อนและหลังการชุมนุมบริเวณสี่แยกราชประสงค์ ตามมาในวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ผลการปฏิบัติการทางทหารทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
การชุมนุมใหญ่ของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ในปี 2553 เริ่มต้นเมื่อวันที่ 12 มีนาคมและจบลงในวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 โดยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองภายใน 2 เดือนนี้ถึง 92 รายและบาดเจ็บกว่า 2,000 คน หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภาต้องก้าวเข้าสู่สถานการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก คือการสลายการชุมนุมที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2553 ที่ผู้คนเรียกกันติดปากว่าเหตุการณ์ 10 เมษา มีการตายเกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากที่รัฐบาลตัดสินใจใช้อาวุธสงครามและปฏิบัติการทางทหารเข้าสลายการชุมนุม โดยรัฐบาลเรียกการปฏิบัติการทางทหารครั้งนั้นว่าการขอคืนพื้นที่ก่อนจะมีการปฏิบัติการอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมและเรียกมันว่าการกระชับพื้นที่ ก่อนหน้าที่สถานการณ์จะเดินมาถึงจุดเปลี่ยนดังกล่าวกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนไหวไปกดดันยังสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่ง มีการเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกับผู้ชุมนุมซึ่งโดยมากแม้จะไม่จบด้วยชัยชนะตามข้อเรียกร้องของฝ่ายใดแต่ก็ไม่เคยมีการใช้อาวุธหนักหรือเกิดความสูญเสีย อย่างมากที่สุดก็เพียงใช้โล่ใช้กระบองผลักดันกันใช้แก๊สน้ำตาตีกันหัวร้างข้างแตก ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมหน้ากรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์การเทเลือดที่หน้าทำเนียบรัฐบาลหน้าพรรคประชาธิปัตย์หน้าบ้านพักของนายอภิสิทธิ์ในซอยสุขุมวิท 31 หรือการเคลื่อนไปกดดันทหารที่จุดประจำการในพื้นที่โดยรอบการชุมนุมเพื่อกดดันให้ทหารกลับเข้ากรมกอง หลังการเจรจาระหว่างแกนนำนปช.และรัฐบาลไม่ประสบความสำเร็จ ผู้ชุมนุมได้เคลื่อนไปปักหลักชุมนุมเพิ่มขึ้นอีกจุดที่สี่แยกราชประสงค์ในวันที่ 3 เมษายนเพื่อหวังสร้างแรงกดดันให้มากขึ้น จากนั้นในวันที่ 6 เมษายนก็มีการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารตำรวจกับผู้ชุมนุมที่ใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS ชิดลมและถนนหลังสวนแต่เหตุการณ์ลงเอยด้วยดี อาจกล่าวได้ว่าฟางเส้นสุดท้ายสำหรับรัฐบาลคือการที่ผู้ชุมนุมบุกสถานีส่งสัญญาณดาวเทียมไทยคมลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 9 เมษายนเพื่อทวงคืนสถานีดีสเตชันช่องทีวีดาวเทียมของพวกเขาที่โดนรัฐบาลตัดสัญญาณไป มีการปะทะตะลุมบอนใช้รถฉีดน้ำใช้แก๊สน้ำตาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย แต่ด้วยเหตุที่ผู้ชุมนุมเดินทางไปกันล้นหลามผลสุดท้ายพวกเขาจึงเข้าสถานีได้สำเร็จ และสามารถยึดอาวุธปืนของทหารออกมาวางกองแสดงต่อสื่อมวลชนและให้ทหารเดินแถวเรียงหนึ่งขึ้นรถกลับกรมกองโดยมีคนเสื้อแดงยืนเข้าแถวปรบมืออยู่สองข้างทาง นายอภิสิทธิ์เองยอมรับว่าเหตุการณ์นี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้ต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาด ทั้งนี้ก่อนที่จะตัดสินใจใช้อาวุธนายอภิสิทธิ์ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้มีคำสั่งให้แกนนำนำมวลชนออกจากแยกราชประสงค์แต่ศาลได้ยกคำร้องโดยระบุว่าผู้อำนวยการสอรส.มีอำนาจดำเนินการอยู่แล้ว กล่าวได้ว่าวันที่ 7 เมษายนเป็นอีกจุดสำคัญในการปูพรมแดงให้กับความรุนแรงเพราะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหลังจากแกนนำส่วนหนึ่งได้นำขบวนผู้ชุมนุมไปชุมนุมกดดันที่รัฐสภาแม้เหตุการณ์จะยุติลงได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่นายอภิสิทธิ์ก็ได้ตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงภายในเย็นวันนั้นมีการแต่งตั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.สถานการณ์ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆการชุมนุมแยกเป็น2จุดใหญ่คือที่แยกราชประสงค์และสะพานผ่านฟ้า วันที่ 4 เมษายนนายกรัฐมนตรีแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยว่าขอให้ย้ายกลับไปใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญชุมนุมที่ผ่านฟ้า ในที่สุดวันที่ 10 เมษายนรัฐบาลโดยสอช.ได้เริ่มปฏิบัติการทางทหารเพื่อสลายการชุมนุมที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศโดยภายในกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์มีกำลังทหารจากกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งมีชื่อเรียกว่าบุรพาพยัคฆ์นำโดยพลตรีวริศโรจนภักดีผู้บัญชาการกรมร2 รอ.นำกำลังเข้ามาเพิ่มเติมราว2กองพันตั้งแต่กลางดึกวันที่ 9 เมษายน ช่วงสายของวันที่ 10 มีข่าวการเคลื่อนกำลังทหารกันหนาหู แกนนำนปช.ประกาศให้ผู้ที่มีรถยนต์นำรถไปปิดทางเข้าเวทีผ่านฟ้าทั้ง6เส้นทางขณะที่ผู้ชุมนุมก็กระจายการสกัดกั้นกำลังทหารในบริเวณต่างๆหลายจุดมีการผลักดันอย่างหนักที่หน้ากองทัพภาคที่1ทหารเดินหน้าบีบผู้ชุมนุมสมทบกับกำลังทหารจากด้านถนนพิษณุโลกหน้าทำเนียบรัฐบาลและกำลังทหารจากแยกวังแดงรวมเป็น3ด้านรุกไล่ผู้ชุมนุมไปถึงสะพานมัคควาน ที่บริเวณสะพานมัคควานผู้ชุมนุมพยายามตอบโต้และต่อต้านการรุกคืบของทหาร มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากกระสุนปืน1รายคือนายเกรียงไกรคำน้อยแต่รัฐบาลยืนกรานภายหลังว่าไม่มีการใช้กระสุนจริง ไล่เลี่ยกันก็เกิดการปะทะกันบริเวณหอประชุมคุรุสภามีการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมมีการใช้โล่และกระบองผลักดันผู้ชุมนุมจนสำเร็จ จนกระทั่งในช่วงเย็นทหารจึงสามารถยึดพื้นที่ได้ในทุกจุดและเริ่มกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆขณะที่กลุ่มเสื้อแดงตามจุดต่างๆต่างถอยร่นไปรวมตัวที่เวทีผ่านฟ้า ขณะเดียวกันที่สะพานผ่านฟ้าถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีเฮลิคอปเตอร์อย่างน้อย2ลำโปรยใบปลิวออกหมายจับแกนนำและทิ้งแก๊สน้ำตาลงมาในพื้นที่ชุมนุมทั่วบริเวณหลายลูกจนผู้ชุมนุมแตกกระสานซ่านเซน ช่วงเย็นการประจันหน้าเกิดขึ้นที่จุดใหญ่คือบริเวณสี่แยกคอกบัวและโรงเรียนสตรีวิทยา ช่วงโพล้เพล้หลังเคารพธงชาติทหารเริ่มยิงปืนขึ้นฟ้าผู้ชุมนุมก็พยายามตอบโต้ในทุกทิศทาง สถานการณ์ก้าวสู่ความรุนแรง ขณะที่สื่อมวลชนถูกกันให้อยู่บริเวณเวทีเป็นหลัก ความโกลาหลเกิดขึ้นระหว่างนั้นมีเสียงปืนดังตลอดเวลารวมถึงเสียงคล้ายระเบิดหลายครั้ง มีการประกาศขอกำลังเสริมจากเวทีผ่านฟ้ารวมถึงที่ราชประสงค์อย่างเร่งด่วน เริ่มมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย รวมถึงมีผู้ชุมนุมถูกยิงเสียชีวิตแล้วในจุดเกิดเหตุที่สี่แยกคอกบัว มีการทยอยนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นไปประกาศบนเวที ไล่เลี่ยกันเกิดการปะทะอีกระลอกที่บริเวณถนนตะนาวมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาล มีรายงานระเบิดคาดว่าเป็น M79 ยิงสวนเข้าใส่กลุ่มทหารจำนวน 2-3 ลูกติดกันทำให้มีทหารเสียชีวิต 5 นายและบาดเจ็บอีกจำนวนไม่น้อย โดยผู้เสียชีวิตหนึ่งในนั้นคือพันเอกร่มเกล้าทุวธรรมรองเสพลร2รอค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีจากกองกำลังบุรพา จากนั้นไม่นานมีการประกาศบนเวทีว่านายกอบศักดิ์สภาวสุได้แจ้งว่ารัฐบาลได้สั่งทหารให้หยุดยิงแล้วขอให้ผู้ชุมนุมยุติการตอบโต้ทั้งหมด เหตุการณ์เริ่มสงบลงทหารถอนกำลังทั้งที่ถนนตะนาวและถนนดินสอทหารที่ถนนดินสอทิ้งรถฮัมวี่รถหุ้มเกราะจำนวน6คัน จนกลายเป็นนิทรรศการซากรถถังกลางเมืองในวันต่อมา หลังเหตุการณ์ชายชุดดำที่ใช้อาวุธหนักตอบโต้จนทำให้มีทหารระดับผู้บังคับบัญชาพร้อมด้วยพลทหารเสียชีวิตได้กลายเป็น Talk of the Town โทรทัศน์ทุกช่องมีรายการพิเศษของสอช.เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงจากฝ่ายรัฐวันละหลายครั้งตอบโต้การกล่าวหาว่ารัฐคือผู้ลั่นกระสุนใส่พลเรือนทั้งปฏิเสธว่าไม่มีสไนเปอร์บนอาคารสูงที่ซุ่มยิงผู้ชุมนุมจนสมองออกมากองบนถนนอย่างที่มีการโจษจัน อย่างไรก็ตามภายหลังเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ทหารจากกองทัพภาคที่1ซึ่งคุมกำลังบริเวณโรงเรียนสตรีวิทยาได้ไปให้ปากคำต่อคณะกรรมการอิสระและค้นหาความจริงเพื่อแนวทางปรองดองแห่งชาติหรือคอป.โดยยอมรับว่ามีทหารหน่วยคุ้มกันประจำการบนตึกด้วยส่วนหนึ่ง หลังเหตุการณ์ใหม่ๆทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอกย้ำว่าการชุมนุมมีผู้ก่อการร้ายแฝงตัวอยู่โดยนายอภิสิทธิ์ได้แถลงในวันที่ 12 เมษายนว่ามาตรการที่สอช.จะดำเนินต่อไปคือ การแยกแยะกลุ่มผู้ก่อการร้ายดังกล่าวออกจากประชาชนผู้บริสุทธิ์ ความสูญเสียในเหตุการณ์ 10 เมษาเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียครั้งใหญ่และวาทกรรมผู้ก่อการร้ายก็ถือกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้และยิ่งเข้มข้นขึ้นในช่วงก่อนและหลังการสลายการชุมนุมบริเวณสี่แยกราชประสงค์ที่ตามมาในวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ผลจากการปฏิบัติการทางทหารได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก นับเป็นความสูญเสียทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในช่วงประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ เพียงแต่เป็นการเมืองสมัยใหม่ที่สวนทางกับคำพูดของใครบางคนที่ออกมาการันตีว่าประเทศไทยโชคดีที่ได้นายอภิสิทธิ์เป็นนายก ทีมข่าว DNN รายงาน